นิทานอีศบเรื่องหมาจิ้งจอกกับไก่ฟ้าคืนวันหนึ่งที่แสงจันทร์ส่องสว่างหมาจิ้งจอกเดินทอดน่องไปตามราวป่าเหมือนเช่นเคยมันเห็นไก่ฟ้าฝูงหนึ่งเกาะอ,อยู่บนกิ่งของต้นไม้เก่าแก่สูงใหญ่เกินกว่าที่มันจะเอื้อมถึงไม่นานนะักจิ้งจอกเจ้าเล่ก็พบวงแสงจันทร์บนพื้นซึ่งสว่างพอที่ไก่ฟ้าจะมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน มันจึงยืนขึ้นบนขาหลังแล้วเริ่มเต้นระบาอย่างบ้าคลาั่งทีแรกมันหมุนตัวไปรอบๆเหมือนลูกข่างจากนั้นจึงกระโดดขึ้นกระโดนลงรวมถึงกระโดดโลดเต้นด้วยท่าทางแปลกๆทุกลีลาพวกไก่ฟ้าจ้องมองด้วยความงุนงงตาแทบจะไม่กระพริบด้วยกลัวว่าจะคลาดสายตาจากเจ้าหมาจิ้งจอกและแล้วเจ้าหมาจิ้งจอกก็ทำท่าเหมือนจะปีนต้นไม้ พันใดนั้นมันก็ตกลงมานอนแน่นนียงอกแกล้งทำเป็นตายปิดใจต่อมามันก็กระโดดด้วยขาทั้งสี่หลังของมันลอยอยู่กลางอากาศพวงหางของมันกวัดไกวจนดูเหมือนเปล่งประกายสีเงินใต้แสงจันทร์ จนถึงตอนนี้พวกไก่ที่น่าสงสารก็รู้สึกหัวหมุนไปหมดเมื่อหมาจิ้งจอกเริ่มการแสดงทั้งหมดอีกรอบพวกมันก็ยิ่งวิงเวียนมากขึ้นจนกระทั่งเสียหลักหล่นจากกิ่งไม้และตกลงมาเป็นอาหารของเจ้าหมาจิ้งจอกทีละตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใส่ใจในอันตรายมากเกินไปอาจเป็นเหตุให้ตกเป็นเหยื่อของมันได้พุทธภาษิตชีวิตของสัตว์เหมือนภาชนะดินซึ่งล้วนมีความสลายเป็นที่สุด